ฮัลโหล ทุกคนทุกคนได้ยินอยู่ใช่ไหมครับโอเคนะครับ เช้าวันนี้นะครับเรา มาเข้าสู่ความชื่นชมยินดีนะครับแล้วก็สันติสุขที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ที่ท่ามกลางเราที่นี่แต่ก่อนอื่นเนาะให้เรา เตรียมใจของเรานะครับที่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเช้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมสำหรับการจัดสรร พระบิดาเจ้าข้าเรื่องราวในวันนี้ เป็นวันคริสต์มาสไม่ใช่แค่ความสนุกสนานไม่ใช่แค่ความชื่นชมยินดีเท่านั้นแต่ว่าเราเรียนรู้ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราที่เราจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นพระบิดาเจ้าข้าขอให้เรามีความ เห็นว่าสิ่งต่างๆนั้นพระเจ้าทรงมีแผนการที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของเราอย่างไงพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วที่พระองค์ทรงส่งลูกพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่มาให้กับเราเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเราและอธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกัน ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน นะครับเช้าวันนี้เนี่ยผมนะครับจะแบ่งปันนะครับ ผมนะครับ ผมจะขอแบ่งปันนะครับ ไม่นานนะครับแล้วก็เราจะก้าวสู่นะครับสำหรับในส่วนของทอล์กโชว์ของเรานะครับ วันนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าจริงๆแล้วคริสต์มาสอ่ะเต็มไปด้วยอะไรนอกจากของขวัญนอกจากความสนุกสนานนอกจากเสียงเพลงนอกจากความชื่นชมยินดีเต็มล้นไปด้วยอะไรครับเต็มล้นไปด้วยพันธสัญญาของพระเจ้า เวลามีใครมาสัญญากับเราเรารู้สึกยังไงครับ สัญญา เรารู้สึกคาดหวังไหม คาดหวังนะเออเนี่ยสัญญาจะไปกินข้าวด้วยนะ เย็นเนี้ย พอถึงเวลาปุ๊บ เออไม่ไม่ได้นะต้องทำนั่นต้องทำนี่นะ บอกก่อนเวลา หนึ่งนาทีหรือเกินเวลาไปละเราค่อยบอก เรารู้สึกยังไงเรารู้สึกเสียใจไหมรู้สึกเสียใจแล้วเรารู้สึกก็ความคาดหวังนั้นที่เราเคยคาดหวังอ่ะใจของคนรออ่ะมันมักจะแบบเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่จะมานะเมื่อไหร่จะสักทีนะ นะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกให้กับทุกคนวันนี้คือ พระสัญญาของพระเจ้าที่มันเป็นจริงและมันเกิดขึ้นและพระเจ้ารักเราและมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วผ่านทางชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์นะครับดังนั้นเนี่ยขอให้วันคริสต์มาสวันนี้เนี่ยที่จะเป็นคริสต์มาสแห่งพันธสัญญา คริสต์มาสที่เราจะเข้าใจว่า พระสัญญาของพระเจ้าที่ให้กับเราความรักที่พระเจ้าบอกว่ารัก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 ออกมาเป็นการกระทำผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์นะครับดังนั้นให้เราดูนะครับในอิสยาห์บทที่เก้าข้อที่หกด้วยกันนะครับเราจะอ่านด้วยกันครับหนึ่ง สอง สาม
ด้วย มีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ และองค์สันติราช
แล้วขอบคุณพระเจ้ามากนะครับแต่ขอ test ก่อนนะครับโอเคขอ test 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 โอเคนะครับ นะครับเราจะเห็นภาพว่านี่คือพระสัญญาของพระเจ้า อันนี้เป็นถ้อยคำของอิสยาห์นะครับได้กล่าวได้บอกกับเราก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จลงมา ว่าจะมีเด็กคนนึงนะที่ให้กำเนิดนะครับและเด็กองค์นั้นนะครับเด็กคนนั้นนะครับจะ เป็นพระสัญญาของเราที่ให้กับเราทุกๆคนนะครับแล้วคนนี้นะครับคนนี้นะครับก็คือใครครับ องค์พระเยซูคริสต์นะครับมีอยู่ประเด็นทั้งหมดสี่ประเด็นด้วยกันนะครับที่เราได้ดูด้วยกันนะครับจากอิสยาห์บทที่เก้าข้อที่หกนะครับเมื่อกี้นะครับ อันแรกเลยนะครับที่ปรึกษามหัศจรรย์ เรารู้สึกยังไง รู้สึกเรารู้สึก หลายครั้งเนาะที่เราที่เราดำเนินชีวิตที่เราใช้ชีวิตแล้วเราไม่รู้จริงๆว่า เราจะทำยังไงเราไม่รู้จริงๆว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง พระเจ้าส่งพระเยซูคริสต์มาเพื่อที่จะเป็นผู้ที่นำทางเราที่จะเป็นที่ปรึกษาเราที่จะสามารถที่จะคุยกับเรา สามารถที่เราจะเข้าใจพระเยซูคริสต์และแสดงเป็นตัวอย่างให้กับเราดังนั้นพระเจ้า ให้พระบุตรของพระองค์มาเพื่อที่จะเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ให้กับเรานะครับเรามาดูในฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สิบหกครับเอ้ย ฟิลิปปีบทที่สองข้อที่หกครับหนึ่ง สอง สาม
ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้า ไม่ทรงถือว่าความรัก กับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดไว้ แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์
เราเราเห็นได้ชัดเจนเรารู้ได้ชัดเจนนะครับว่าพระเจ้าทรงรักเราแค่ไหน จึงส่งพระบุตรที่จะ เป็นพระเจ้าใน ลักษณะในพระฉายที่เป็นมนุษย์เหมือนเรานะครับที่จะเป็นผู้ปรึกษาเราเอาง่ายๆเวลาเรามีปัญหา เราจะปรึกษาคนใกล้ตัวหรือคนไกลตัว ใช่เวลาไกลตัวเป็นยังไงรู้สึกโอ้เขาจะฟังเราไหมเขาจะเข้าใจเราไหม เขาจะรู้เรื่องเราไหม พระเยซูคริสต์ไงเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้พระเยซูคริสต์ไงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ ให้กับเราเพราะพระเยซูคริสต์เป็นมนุษย์พระเยซูคริสต์ลงมาบนโลกใบนี้พระเยซูคริสต์จึงเป็นที่ปรึกษาให้กับเราดังนั้นเวลาเราอยากคุยกับพระเจ้า เราคุย กับพระเยซูคริสต์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์นะครับ ในสุภาษิตนะครับบทที่สามข้อที่หกครับอ่านพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม
จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น
นะครับ ตอนนี้ทางในชีวิตของเราขรุขระหรือเปล่าพี่น้องตอนนี้ชีวิตของเราราบเรียบหรือเปล่าพระเจ้ามีพระสัญญาผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ ว่าทางของเราจะราบรื่นทางของเราจะราบเรียบถ้าเราติดตาม ที่ปรึกษามหัศจรรย์ของเราติดตามองค์พระเยซูคริสต์และให้พระเยซูคริสต์ทรงช่วยเหลือในชีวิตของเรานะครับแน่นอนนะครับปัญหาอาจจะมีอยู่แต่เราจะมีสันติสุขปัญหาจะอาจจะยังมีอยู่แต่เรามีทางออกเอเมนไหมครับเอเมน อันที่สองครับจากอิสยาห์เมื่อกี้นะจากอิสยาห์บทที่เก้าข้อที่หกเมื่อกี้นะปิ้ง พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ คืออะไรพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นะครับในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบเก้าอ่านพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม
ทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากทรัพย์อันรุ่งเรืองและ
เอเมนนะครับต่อไปนะครับในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามครับเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม
อย่าให้ใจของพวกท่านเป็นทุกข์เลยพวกท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วยในพระนิเวศของพระบิดาเรามีอยู่มากมายถ้าไม่มีเราคงบอกกับท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่านเมื่อเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้วเราจะกลับมาอีกและรับท่านไปอยู่กับเราเพื่อว่าเราอยู่ที่ไหนพวกท่านจะได้อยู่ที่นั่นด้วย
เอเมนพระเจ้าของเราอยู่ไหนครับบนฟ้าสวรรค์นะครับพระเจ้าของเราอยู่บนฟ้าสวรรค์และพระเจ้าของเราก็อยู่ในใจของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระเจ้าทำให้เราเห็นว่า พระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหนอะเราก็รู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหนใช่ไหม พระเจ้ายิ่งใหญ่มากๆเลยและพระเจ้าบอกว่า ทรัพย์สินหรือ ความยิ่งใหญ่นี้ จะให้ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ในฟิลิปปี พระเยซูคริสต์ จะเป็นสะพานให้กับเราพระเยซูคริสต์จะช่วยให้เหลือช่วยเหลือเราให้เข้าใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหนและเราสามารถที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยพระองค์ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์นะครับแล้วใจของเราอ่ะอย่าเป็นทุกข์เลยเวลาตอนนี้คุณมีปัญหาเวลาตอนนี้คุณมีอุปสรรคอย่าเป็นทุกข์เลยเพราะพระเจ้าจะช่วยเหลือเราอย่างแน่นอนนะครับข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนะครับพระบิดานิรันดร์นะครับพระบิดานิรันดร์เราอ่านด้วยกันในยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกครับหนึ่ง สอง สาม
พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์
เอเมน อันนี้เป็นข้อพระคำที่ คริสเตียนตั้งแต่ตอนที่เรารู้จักพระเจ้าแรกๆเลยนะครับที่เราจะได้ยินนะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรานะครับและพระเจ้าบอกว่ายังไงพระเจ้าบอกว่าพระบิดาบนฟ้าสวรรค์ นะครับพระบิดาบนฟ้าสวรรค์เป็นอย่างไรนะครับนิรันดร์เป็นอย่างไรความ ความรักนะครับโดยผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์นะครับบนโลกใบนี้มาถึงเราแล้ว ผ่านมายังเราแล้วให้เราเห็นแล้วผ่านองค์พระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระเจ้าพระบิดา รักเรามาก ผ่านองค์พระเยซูคริสต์ที่รักเราเราจะเห็นนะครับเพราะว่านะครับเรามีพระเจ้าองค์เดียวนะครับพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงรักเราเป็นอย่างยิ่งดังนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับพระบิดานิรันดร์เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์นะครับที่รักเราแล้วก็ตายแทนเรานะครับต่อไปครับอันที่สี่ องค์สันติราช องค์สันติราชคืออะไรครับสันติราชคือสันติสุขที่เกิดขึ้น สันติสุขที่แท้จริงที่เกิดขึ้นบางคนอาจจะแสวงหามาทั้งชีวิตนะครับบางคนอาจจะแสวงหารักแท้ทั้งชีวิต อาจจะไม่เจอ หรืออาจจะเจอ แต่ก็เป็นแค่ชั่วคราวแต่รักแท้ที่นิรันดร์และยั่งยืนตลอดไปเป็นนิจคือรักแท้ของพระเจ้า พระเจ้ากำลังจะบอกว่าพระเจ้ามีรักแท้ให้กับทุกคนนะ พระเจ้าเป็นองค์สันติราช ที่ทุกๆคนจะได้รับความรักที่เกิดขึ้นและทุกคนจะมี สันติสุขแล้วทุกคนจะมีความสุขบางทีเราต้องมีประสบการณ์บางทีเราต้องเจอบางทีเราต้องรู้เราถึงจะรู้ว่าองค์สันติราชที่แท้จริงในชีวิตของเราเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในอิสยาห์บทที่ยี่สิบหกข้อที่สามด้วยกันครับหนึ่ง สอง สาม
พระองค์จะทรงพิทักษ์ผู้มีใจแน่วแน่ไว้ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์
เมื่อเราวางใจในพระเจ้านะครับพระเจ้าจะ พระเจ้าจะดูแลเราเมื่อเราวางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะสำแดง ความยิ่งใหญ่นะครับ สำแดงความรักยิ่งใหญ่ ที่พระเจ้ามีให้กับเรานะครับดังนั้นอย่ากลัวนะครับ เราอย่ากลัวนะครับแต่ให้เรามั่นใจนะครับมั่นใจในพระเจ้าที่รักของเราพระเจ้าที่เที่ยงแท้ของเรานะครับ โอเคนะครับ ยังครับยังยังไม่ทอล์กโชว์ <laughs> นะครับยังไม่ทอล์กโชว์นะครับแต่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังจะบอกให้กับทุกคนนะครับกำลังจะบอกให้กับทุกคนว่า วันนี้วันคริสต์มาสอ่ะนอกจากความสนุกสนานแล้วอ่ะอย่าลืมพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าให้เพราะพระเจ้ารักเราจริงๆ เราสนุกสนานได้ เราให้ของขวัญได้เรารักคนอื่นได้แต่เรากลับไปที่จุดเริ่มต้นว่าเราอย่าลืมรัก พระเจ้าของเรา เพราะพระเจ้ารักเรามาก และถ้าเราไม่รักพระเจ้าแล้วเราจะรักใคร และถ้าพระเจ้าไม่รักเราใครจะรักเราได้เหมือนพระเจ้ารักเราอีกมันไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เราแสวงหามันเทียบไม่ได้หรอกกับวันคริสต์มาสที่เกิดขึ้นเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วที่พระเจ้ารักเรา เราอาจจะรัก iPhone <laughs> อาจจะรักทรัพย์สินอะไรต่างๆมากมายรักได้นะ แต่ให้คุณรู้ไว้ว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักพระเจ้า คุณจะได้ทุกสิ่งเพราะพระเจ้าจะอวยพรคุณเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ามาพระเจ้าอิทอะไรนะมหิทธิฤทธิ์ <laughs> ที่ยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่นะครับทุกคนครับเราจะเห็นภาพนะครับ ไม่ว่า คนบุคคลที่อยู่ตอนนั้นเนาะที่เขามีประสบการณ์ การกำเนิดขององค์พระเยซูคริสต์เขาอยู่ตรงนั้นนะครับเขาอยู่ตรงนั้นเขามีประสบการณ์เขาเห็นความยิ่งใหญ่ในสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานั้นแล้วเราล่ะ เราอ่านจากพระคัมภีร์นะเรารู้ว่าสิ่งสิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายแต่เราเอง เราก็สามารถรู้จักกับพระเจ้าได้เหมือนกันครับ เรารู้จักกับพระเจ้าของเราได้พระเจ้าของเราอยู่ที่นี่แล้วพระเยซูไม่ได้ไปไหนพระเยซูให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราครับ พระเยซูให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราซึ่งเราจึงรู้และมั่นใจว่าเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เมื่อเรานมัสการพระเจ้า เมื่อเราเข้ากลุ่มสามัคคีธรรม พระเจ้าอยู่ตรงนี้กับเรา พระเจ้าไม่เคยไปไหนเลยเราสามารถมีประสบการณ์เหมือนกับบุคคลที่อยู่ในพระคัมภีร์เหล่านั้นได้ที่เขาได้พบกับพระเจ้าได้พบกับพระกุมารตอนนี้เราก็พบกับพระเจ้าได้กับทุกๆวันได้ด้วยเช่นกันเอเมนไหมครับเอเมนนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ คริสต์มาสแห่งพันธสัญญานี้นะครับเราจึงสรุปได้ทั้งหมดสี่ข้อนะครับ สี่ข้อว่าพระเยซูคริสต์นะครับให้พระสัญญาของพระเจ้าเติมเต็มในชีวิตของเราอันที่หนึ่งครับอ่านพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สามอันที่หนึ่ง
ที่ปรึกษามหัศจรรย์
อันที่สอง
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
อันที่สาม
พระบิดานิรันดร์
อันที่สี่
องค์สันติราช
นะครับเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เรายังกลัวอะไรอยู่ไหม เรายังกลัวอะไรกับชีวิต เรายังมีความวิตกกังวลอะไรกับชีวิต เรายังเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า ทุกคนครับ อีกไม่กี่วันจะหมดปีแล้วนะ อีกไม่กี่วันเราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะ เราเชื่อพระเจ้า เราวางใจในพระองค์ พระเจ้าบอกให้เราจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด หลายครั้งที่เราต้องเจอกับอุปสรรค หลายครั้งที่เราต้องเจอกับปัญหาแบบนี้ แต่ในใจของเราให้เราจดจำสิ่งที่พระเจ้าบอก จงกล้าหาญและเข้มแข็งเถิด จงกล้าหาญและเข้มแข็งเถิด ตอนนี้บอกกับตัวเองครับ จงกล้าหาญและเข้มแข็งเถิด จงกล้าหาญและเข้มแข็งเถิด นะครับ และเราจะมาอ่านในโยชูวานะครับ บทที่หนึ่ง ข้อที่เก้าด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป ทุกแห่งที่เราไป ทุกสิ่งที่เราทำ พระเจ้าอยู่ด้วย กล้าหาญและเข้มแข็งเถิด ในปีนี้นะครับ ธีมของเรานะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ทุกคนนี้นะครับที่ได้ใส่เสื้อนะครับ ที่ได้ใส่เสื้อของ Our Home Chapel เราจะเห็นนะครับว่าให้เราเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด ให้เราต่อสู้และให้เรามีใจที่ชื่นชมยินดี ไว้วางใจในพระเจ้า พึ่งพาในพระเจ้านะครับ เอเมนไหมครับ เอเมน เราสรรเสริญพระเจ้านะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาส และจดจำคริสต์มาสที่แท้จริงนะครับ ว่าคืออะไรนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ